สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ กับเหรียญเฮงชนะจนนะครับของหลวงปู่เฮงนะปภาโสกับเหรียญเฮงชนะจน 8 รอบนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีตัวอย่างนี่ทั้งรายการลังนำฤกษ์ลังมหาชนวน และก็ลังรายการลุ้นทั่วไปนะครับลุ้นทั่วไปก็จะเป็นกล่องพื้นกล่องสีฟ้านะครับ นี่อันนี้มหาชนวนลังมหาชนวนมวลสารก็พื้นกล่องสีส้ม สีแดงก็เป็นลังนำฤกษ์นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปแบบเนี่ยรูปแบบเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับ แต่ถ้าเป็นลังนำฤกษ์กับลังมหาชนวนนิดเนื้อก็จะพิเศษนิดนึงนะครับ นี่ลังนำฤกษ์เนาะนี่ครับใบรายการรุ่นนี้ใบรายการชัดเจนนะใบรายการอยู่ด้านในนะครับนี่ครับอันนี้เขียนว่าเนื้อปากก้าซาตินนะครับลงยาอุ้ยลงยาฟ้าเรืองแสงตอกเลขด้านหลังโอ้โหมาดูกันจะเป็นยังไง ลงยาฟ้าเรืองแสงด้วยแล้วเนี่ย โอ้โหเหรียญนี้ครับโอ้โห เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับนี่ครับโอ้โหความคมชัดครับลงยาจีวรนะขอบก็จะเฮงชนะจนดูใบหน้าหลวงปู่ครับ ความคมชัดชัดมากเลยโอ้โหลงยาได้ดีเขาบอกลงยาเรืองแสงด้วยเหรอ ลงยาเรืองแสงนะเนี่ยโอ้โหข้างหลังครับถ้าเป็นนำฤกษ์เนาะเนื้อก็ตอกเนื้อชัดเจนออ่างนะครับจุดอัปปาก้าเนาะต่อโคสาลาตอกนำฤกษ์หมายเลข74โอ้โหเรืองแสงปิดไฟโชว์เลยไหมเนี่ย โอ้โหสวยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะอ่ะเหรียญต่อไปครับ เหรียญต่อไปเดี๋ยวผมขอเก็บพระเข้ากล่องเล็กน้อยอ่ะเหรียญต่อไปอ่ะดูทีละรุ่นแล้วกัน อันนี้ก็เป็นชุดนำฤกษ์อัปปาก้าซาตินนะครับลงยาน้ำเงินแต่ไม่เรืองแสงแล้วนะ อันนี้อัปปาก้าซาตินลงยาน้ำเงินเมื่อกี้ลงยาฟ้านี่ลงยาน้ำเงินโอ้โหสวยเนาะ อันนี้หมายเลขนำฤกษ์เอาเลขอยู่ไหนแล้วทีนี้ เฮ้ยเลขหาย เลขตอกอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับเลขมันก็จะ อุ้ยเลข3ตัวเดียวเหรอเลข43เห็นไหมครับ4353นะ โอ้มีทั้งเลขข้างหลังข้างหน้านะครับเนี่ย ตอกออ่างเหมือนกันโค้ดศาลาแล้วอยู่ข้างซ้ายนี่โค้ดศาลาอยู่ข้างซ้ายเห็นไหมครับถ้ามีทั้งสองรูปแบบเลยนะเอาต่อไปครับ ต่อไปต่อไปเนื้ออะไรอีก อันนี้เป็นชุดนำฤกษ์เหมือนกันดูไล่ๆดูไปนะพี่นะโอ้โหลงยาม่วงครับ ลงยาม่วงตอกนำฤกษ์เหมือนกันโค้ดตอกด้านหน้า นี่นำฤกษ์เหมือนกันนี่ลงยาม่วงครับมีลงยาอะไรอีก ลงยาสีอะไรอีก ลงยาม่วงเหมือนกัน นะครับนี่เป็นลงยาม่วงเหมือนกันนะครับมีเลขสวยไหมเนี่ย ส่องดูเลขก่อน <laughs> อันนี้ นำฤกษ์ยาม่วงมีแต่ยาม่วงเลยหรอครับเนี่ยดูครับ อันนี้โอ้โหยาม่วงซะเยอะเลยนะเนี่ยอันนี้ยาน้ำเงินนี่ เรืองแสงไหม นี่ครับนำฤกษ์ สร้าง190เหรียญนะครับเดี๋ยวไปดูลังต่อไปด้วยนะ อันนี้ก็เป็นลงยาฟ้าเรืองแสงฟ้าเรืองแสงก็มี2เหรียญเหมือนกันนะครับ เลข70โอ้แต่ผมว่ายาฟ้าสวยดีนะครับ อ่ะไล่ลงไปทีละเหรียญนะพี่นะเดี๋ยวไปไล่ทีละการเอาชุดนำเลิกแล้วไปลังมหาชนวน มวลสารนำเลิกชัดเจนสวยนะใครชอบเหรียญไหนก็ทักทายได้นะครับนี่หมายเลข47โอ้โหความคมชัดสวยนะซาตินอวกาศซาตินทุกองค์เลยเหรอเนี่ย โอ้โหฝังพลอยฝังพลอยนี่จะเป็นชุด ไม่ใช่นำเลิกนะนี่เป็นชุดนี้กล่องน่าจะสลับนะครับอันนี้เป็นชุดของ มหาชนวนมวลสารนะครับเป็นชุบเงินนะ ลงยาจีวรนะครับฝังพลอยหมายเลข35ต่อกงกะไหลเงินครับต่อไปครับ ต่อไปนี่ชุดนำเลิกเนาะเดี๋ยวดูท่านเนื้ออื่นนะโอ้โหลงยาพื้นส้มมั่งทีนี้ โอ้ลงยาพื้นส้มจะเห็นเลยหมายเลขต่อข้างหน้าโคสาลาข้างหน้าเห็นไหมครับ โอ้โหแต่ข้างหลังซาตินนี่สวยมาก มาอันนี้เป็นเนื้ออัปาก้าพื้นส้มเหมือนกันนะครับโอเค ดูเลขหน่อยเผื่อมีเลขสวยๆนะ หมายเลข100ต่อไปครับ ต่อโอ้โหลงยาส้มอีกแล้วอยากได้ลงยาแดงมั่งอ่ะจะมีลงยาแดงไหมเนี่ยหมายเลข70ครับ ต่อไปครับ ต่อไปโอ้โหนี่ไง ลงอุ้ยอะไรเนี่ยลงยาขาวงาช้างโอ้โห ลงยาขาวงาช้างนี่ครับนำตอกนำเลิกไหมโอ้โหดีไม่168 163มาต่อไปก็จะเป็นชุดนี้ครับ ชุดมหาชนวนพื้นกล่องสีส้มนะมหาชนวนมวลสาร โอ้โหเป็นชุบทองครับอันนี้เป็นชุบทองหมายเลข14มหาชนวนก็ ต่อโค้ดอะไรครับ ต่อโค้ดอย่างอื่นเนาะมีต่อโค้ดอะไรไหมดูก่อนนะ ต่อโค้ดศาลาเหมือนกันนะครับด้านฝั่งนี้เนาะนี่มหาชนวนนะ มหาชนวน โอเคเป็นงานชุบทองนะอันนี้มหาชนวนครับ ฝังพลอยม่วงฝังพลอยม่วงชุบทองนี้ ฝังพลอยม่วงชุบทองต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นฝังพลอยแดงชนวนโอ้โห ฝังพลอยแดงชุบเงินสวยนะฝังพลอยนะครับนี่ ฝังพลอยแดงชุบเงินมีอะไรอีกมีอะไรอีกตัวอย่างโอ้โหอันนี้เนื้ออะไรครับ เนื้อมหาชนวนครับฝังพลอยฟ้ามหาชนวนแล้วต่อโค้ดศาลาทุกเหรียญเลยนะครับความคมชัดของเหรียญโอเคมาก ต่อไปครับ ต่อไปโอ้โหนี่น่าจะเป็นชุบทองครับนี่ชุบทอง ชุบทองเหมือนกันอ่ะต่อไปเป็นลังธรรมดามั้งลังธรรมดากล่องก็เป็นพื้นกล่องสีฟ้านะเป็นรายการชุดรุ่นเนื้อธรรมดา โอ้โหนี่ครับตอก8รอบโอ้โห หมายเลข63ครับโอ้โห โอ้โหหลังแบบด้วยเฮ้ยหลังธรรมดาก็คลาสสิกอันเนี้ยหลังแบบอีกต่างหากโอ้โหตอก8รอบอ่ะต่อไป <laughs> ต่อไปโอ้โหอันนี้เนื้ออะไรครับ อันนี้เนื้อตะกั่วนะครับหน้ากากปอกลูกปืนลุงสร้าง300เหรียญโอ้โหนี่ เนื้อตะกั่วหน้ากากปอกลูกปืนโอ้โหนี่ เนื้อตะกั่วนะตอกต่อเต่าโอ้ลูกนี้ตอกเนื้อชัดเจนใบรายการชัดเจนดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองทิพผิวลุงนี่ทองทิพผิวลุงนะครับ นี่ทองทิพผิวลุงมีอะไรอีกมีอะไรอีก อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลมดำใช่ไหมครับเนี่ยทองแดงลมดำนี่ทองแดงลมดำเป็นอย่างนี้ ทองแดงลมดำมีอะไรอีกครับ โอ้โหนี่ชุบทองโบราณแน่เลยอย่างนี้ ใบรายการมาดูสิ โอ้โหเป็นชุบทองโบราณครับโอ้โหสร้าง500เหรียญนี่ ชุบทองก็ตอกกอทอนะชุบทองโบราณลงยานี่ โอ้โห ใครชอบเหรียญไหนจัดนะจัดอันนี้ลมดำมีอะไรอีก โอ้โหอันนี้น่าจะมันปูใช่ไหม อันนี้เป็นมันปูนะครับนี่มันปูนี่หมายเลข181หามเงินหามทองมีอะไรอีกครับ โอ้โหนี่ผิวลุงทองทิพย์ มี อะไรอีกโอ้โห ใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถเช่าหาบูชาได้เลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของ หลวงปู่เฮงปภาโสเลยนะครับโอ้โห โอ้โหผมชอบฝังพลอยมากกว่า <laughs> ฝังพลอยนี่กล่องสีส้มใช่ไหมฝังพลอยก็สวยดีอัปาก้าซาตินด้านหลังก็คมนะครับ นี่โอ้โห วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ